สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับทางช่องของเรานะคะ By Veerawan Channel วันนี้มีลายเก่ามาเล่าใหม่นะคะ เนื่องจากว่าคลิปลายไทยก่อนหน้านี้ มีเสียงรบกวนเยอะไปหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตให้ใหม่ละกันนะคะ
By Veerawan Channel.
ก็ตัวนี้จะเริ่มจากการมัดปูไปเลยนะคะ จะเริ่มจากการมัดปูไปเลย เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้นะคะ จะเป็นคลิปเดิมเนาะที่เคยลงไว้ให้นะคะ เหมือนที่บอกไปนะคะ มันมีเสียงรบกวนนะคะ แล้วก็เสียงพูดนะคะ อาจจะเบา ก็ยังไงต้องขออภัยด้วยละกันนะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังทำไม่เป็น ก็มาอัปเดตกับคลิปนี้ละกันนะคะ ตัวนี้เราจะเริ่มจากการมัดปู ส่วนลายด้านบนจะเป็นแต่งนะคะ เป็นแบบตกแต่ง อ่า ก่อนที่จะไปเริ่มทำเนี่ยยังไงอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตะกร้าไซส์เล็กนะคะ ตัวนี้เป็นตะกร้าไซส์เล็กและเชือกที่ใช้ทำเนี่ยจะเป็นเชือกเบอร์สี่นะคะ หรือว่าเชือกเส้นใหญ่นะ ก็ตัวนี้จะใช้เป็นสีเดียวเลยนะคะ จะเป็นสีม่วง ตัวนี้จะใช้เป็นดิ้นนะคะ ดิ้นเงินในการทำเล่นสีเนาะ แต่พอมันพอทำออกมาแล้วจริงๆเนี่ยดูสีไม่ค่อยตัดกันนะ ก็ยังไงก็ไปดัดแปลงเอาละกันนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นลายไทยนะคะ ตัวนี้เป็นคลิปเดิมนะ ภาพด้านบน ตัวนี้เราจะมัดปูนะคะ ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับตัวตะขาบที่เรามัดไว้นะคะ ว่ามันจะใส่ปูได้กี่ตัวนะคะ เมื่อเรามัดปูได้แล้วเนี่ย เราจะต้องแถวที่สองเราก็จะมาขึ้นปูอีกแถวหนึ่งนะคะ แต่ให้มันเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ หรือว่าเป็นรูปตัว วี แล้วกันเนาะ เป็นรูปตัว วี นะคะ ตัวนี้จะมัดปูทั้งหมดสามรอบนะคะ เพราะปกติแล้วเราจะมัดแค่สองเนาะ ซ้ายขวาหรือว่าขวาซ้ายนะคะ แต่ตัวนี้ขอเป็นสามรอบนะคะ เพื่อที่จะให้มันดูดอกใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง อ่า ตัวนี้อย่างถ้าใครที่ไม่ได้เล่นลายเหมือนที่คลิปที่ทำไปนะคะ ก็ให้เริ่มต้นนะคะ ให้เราเริ่มจากการสอดเชือกแล้วก็มัดปูนะคะ ทำเหมือนลายอื่นนะคะ ตามปกติเลย แถวแรกมัดปูนะคะ จากนั้นจับปูตัวที่หนึ่งปูตัวที่สองนะคะ มาขึ้นแถวที่สอง อ่า พอเราขึ้นปูแถวที่สองแล้ว เราก็จะข้ามไปที่ปูตัวที่สามและสี่ มาขึ้นแถวที่สองนะคะ อ่า มันจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเป็นรูปตัว V รูปตัว V นะคะ อ่า จากนั้นเราก็จะข้ามมาที่ปูตัวที่สาม ตัวที่สี่นะคะ ก็จะมามัดปูตรงกลาง หรือว่าแถวที่สองอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นลายไทยนะคะ วัดเชือกจากขอบด้านบนลงขอบด้านล่างนะคะ ก็ประมาณหกรอบ หรือใครจะเล่นลายนะคะ ตอนเก็บเชือก ก็ประมาณหกรอบครึ่ง หรือว่าเจ็ดรอบได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเล่นสีเดียว สีล้วนเลยนะคะ โดยที่ใช้ดิ้นนะคะ ในการพันเสริม หรือใครจะใช้เชือกเป็นสีอื่นก็ได้ ใช้เป็นตัวเชือกก็ได้นะคะ พอดีมีดิ้นสีเงิน ก็เลยลองเอามาทำดูนะคะ ออกมาแล้วสีไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าเป็นแถวแรกนะคะ มัดปู มัดปูก่อน จากนั้น เอาทั้งสองตัวมามัดปูแถวที่สองนะคะ ให้เป็นรูปตัว V ตัวนี้จะมัดปูอยู่สามรอบนะคะ ใครสะดวกสองรอบก็ได้เลยนะคะ แล้วแต่สะดวกเลย ยังไงก็ต้องขออภัยกับคลิปเดิมที่เคยลงไว้นะคะ มันอาจจะมีเสียงรบกวนเยอะไปหน่อยนะคะ ก็อย่าว่ากันเนาะ ตัวนี้อัปเดตให้ใหม่นะคะ มันจะออกมาลักษณะนี้ จากนั้นเราจะใช้ดิ้นนะคะ ในการเสริม ความยาวของดิ้นนะคะ ก็จะวัดเหมือนกันนะคะ เราจะเริ่มจากที่เราจะเสริมเลย ลงไปถึงขอบตะกร้า หรือว่าขอบก้นตะกร้านะคะ ตัวนี้เราจะวัดอยู่ประมาณหกรอบนะคะ แล้วก็พับครึ่ง ทบครึ่งนะคะ หรือวัดทีเดียวเลยก็สิบสองรอบนะคะ จากนั้นเราจะ มาเริ่มเสริมเชือกนะคะ เสริมดิ้น ตัวนี้เราจะพัน ตัวหนอนเข้าไปกับเชือกเส้นบนสุดก่อน เส้นบน ดิ้นเชือกหรือว่าเชือกด้านบนนะคะ เราจะ มัดฝั่งขวา ส่วนเส้นล่างเราจะมัดกับตัวนี้เลย ตัวนี้เราจะพันตัวหนอนนะคะ พันตัวหนอนเข้าไปเส้นละสองครั้งนะคะ ตัวนี้จะพันอยู่สี่เส้น จะพันกับตัวสีม่วงหรือว่าเส้นหลักอยู่สี่เส้นนะคะ ขั้นตอนนี้ใครจะ ใช้เชือกนะคะ เชือกสีอื่น มาเสริมนะคะได้เลย พอดีตัวนี้มีดิ้นเหลือนะคะ เลยลองเอามาทำดู ตัวนี้เป็นดิ้น ตัวเชือกเส้นบนนะคะ เราก็จะมามัดกับ อีก อีกแถวหนึ่งนะคะ หรือว่าอีกตัวหนึ่ง มามัดกับปูอีกตัว อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ตัวดิ้นมันจะมัด มัดลงมานะคะ จากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ จะลงไปจนสุดขอบก้นตะกร้าเลย อ่า มันจะออกมาลักษณะนี้นะคะ เราจะเสริมเข้าไปแบบนี้ ลายไทยไม่ยากนะคะ แค่มัดปูแล้วก็เสริมเชือก เมื่อเรามัด ตัวเชือกได้แล้วนะคะ เสริมเชือกได้แล้ว มันก็จะออกมาลักษณะนี้ จากนั้นเราก็จะมามัดปูก่อนค่ะ ตัวนี้เราจะมัดปูเข้าไปอีกทีนึง ถ้าใครเห็นไม่ชัดนะคะ ก็ ขยายภาพได้เลยนะคะ จิ้มไปที่หน้าจอที่ภาพเลยนะคะ แล้วก็ขยายได้เลย หรือว่าเสียงไม่ชัดเสียงเบาไปก็เพิ่มเสียงนะคะ เพิ่มเสียงจากโทรศัพท์ของตัวเองเลยนะคะ ตัวนี้เราจะมัดปูอยู่สี่ตัวนะคะ ก็จะเป็นรูป สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหรือว่าสามเหลี่ยมข้าวหลามตัด อ่า จะมัดปูอยู่สี่ตัวนะคะ ตัวที่สาม จากนั้นปูตัวที่สี่ต่อเลยนะคะ ลายไทยส่วนใหญ่น่าจะทำเป็นกันแล้วเนาะ จะเป็นลายมาตรฐานเลยนะคะ ที่ทุกๆท่านอยากทำนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำได้กัน ตัวนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองสี่ นะคะ วีรวรรณคำวัง ก็ตัวนี้ใครที่สนใจเรียนออนไลน์นะคะ สามารถทัก แอดไลน์มาได้เลยนะคะ มาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ไม่เข้าใจจุดไหนตรงไหน ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาคุยได้ มาถามได้นะคะ หรือว่าท่านที่สนใจเรียนนะคะ ก็จะมีเรียนออนไลน์ ตัวนี้ทางช่องของเราเนี่ยจะส่งเป็นคลิปวิดีโอให้นะคะ ก็จะมีลายแต่ละลายให้เลือกให้เลือกนะคะ ก็จะมีขั้นตอนทั้งหมดในการเรียนออนไลน์นะคะ จะมี เก้า ขั้นตอนเลยนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ วัดเชือกนะคะ การวัดเชือก การพันโครงนะคะ การ สานตะขาบ การขึ้นลาย การจบตัวก้นตะกร้านะคะ ก็จะมีทุกขั้นตอนเลยนะคะ รวมไปถึงการแต่งหูจับนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการ ลงน้ำยาเคลือบนะคะ ท่านไหนที่สนใจเรียนก็แอดไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่าเรียนไม่แพงนะคะ ไม่แน่ใจบอกได้ไหม ตัวนี้ค่าเรียนจะถ้าเป็นครบหลักสูตรเลยนะคะ ตั้งแต่พันเชือกมานะคะ พันโครงมาก็จะ ประมาณ เก้าสิบเก้า บาทเนาะ ไม่แพงเนาะ หรือใครใครที่เป็นแล้วนะคะ อยากได้ลายใหม่ๆ จะเอาเฉพาะตัวลายของมันได้เลยนะคะ ก็จะมีลายให้เลือกเยอะแยะนะคะ ยังไงก็แอดไลน์มาคุยกันก่อนนะคะ อ่า ตัวนี้เรามา อ่า มาดูที่คลิปก่อนละกัน อ่า เมื่อเราพันปูนะคะ มัดปูได้สี่ตัวแล้ว จากนั้น อ่า ดิ้นเส้นนี้นะคะ ที่เราทิ้งไว้เมื่อกี้ แล้วก็ดึงลงมา จากนั้นก็มาพันตัวหนอนเลยค่ะ สี่เส้นเหมือนเดิม ก็จะทำแบบนี้นะคะ มัดปู มัดปูเสร็จ ก็จะพันตัวหนอน พอพันตัวหนอนเสร็จก็มัดปูต่อนะคะ ก็จะทำลักษณะนี้ไปจนเต็มตัวตะกร้าเลยนะคะ มันก็จะออกมาเป็นลายไทยนะ ตัวนี้มันจะขึ้นอยู่กับสีที่เราเล่นนะคะ อย่างตัวนี้สีม่วงกับดิ้นสีเงินไม่ค่อยจะชัด สีไม่ค่อยตัดกัน แต่สีม่วงกับสีเหลืองด้านบนอ่ะ สีตัดกันนะคะ ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนมาพันตัวหนอนฝั่งซ้ายนะคะ ของดอกนี้ พอพันครบสี่เส้นนะคะ หรือว่าตัวปูสี่ขาเนี่ย เราก็จะ พอก่อน เราก็จะไปเริ่มมัดปูต่อนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นพันตัวหนอนนะคะ ทั้งแถวเลย ก็ไม่น่าจะยากเนาะสำหรับลายไทย ตัวนี้เป็นลายง่ายๆเลยนะคะ อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งดอก มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ ตัวเชือกดิ้นนะคะ มันก็จะอยู่ล็อกใครล็อกมันนะคะ มันจะเริ่มจากด้านบนลงมาด้านล่าง ฝั่งนี้เราก็จะพันนะคะ พันมาแบบนี้เหมือนกัน อ่า ตัวนี้ แถวแรกพันไปแล้ว อ่า ตัวนี้ขึ้นดอกที่สองก็จะทำเหมือนกันนะคะ ก็จะทำเหมือนกัน มัดตัวปูสี่ตัวนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกับทางช่องให้ด้วยนะคะ by Veerawan Channel นะคะ มัดปูสี่ตัวนะคะ อ่า ตัวนี้ขยายให้ดูนิดนึงเนาะ มัดปูสี่ตัว จากนั้นเราก็จะพัน เชือกหรือว่าพันดิ้นนะคะ ตัวนี้เป็นตะกร้าไซส์เล็ก ใช้เชือกเบอร์สี่นะคะ เชือกเส้นใหญ่ ตัวนี้ใครจะใช้เป็นเชือกเบอร์สองก็ได้นะคะ มันก็งานมันก็จะออกมาละเอียด ตัวนี้การเว้นระยะห่างนะคะ ของตัวปูเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเราว่าตัวตะขาบ ด้านบนที่เรา สานไปเนี่ยมันแน่นหรือมันหลวมนะคะ ถ้ามันแน่นเราก็จะเว้นช่องประมาณหนึ่งช่องครึ่งนะคะ หรือถ้ามันหลวม อ่ะ ขออภัยค่ะ ถ้ามันหลวมหรือว่า ตัวตะขาบมันใหญ่ เราก็จะเว้นช่องประมาณหนึ่งช่องครึ่งนะคะ แต่ถ้ามันแน่น หรือว่าสานแบบแน่นเลยนะคะ แบบทีที เราก็จะเว้นช่องประมาณสองช่องนะคะ ตัวนี้มันจะขึ้นอยู่กับ การ การกะระยะห่างของเราเองนะคะ มันจะไม่มีกฎตายตัวนะคะ ว่าเราจะเว้น หนึ่งจุดห้า หรือว่าสองนะคะ มันจะอยู่ที่สายตาเรากะระยะห่างเองนะคะ จะใช้วิธีการระยะห่าง เพื่อความสวยงามนะคะ มันจะได้ออกมาระยะห่างเท่าๆกันนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ฟิกว่าจะต้องกี่ช่องกี่ช่องนะคะ ตัวนี้ถ้าหากว่าตรงเสานะคะ มันเป็นจังหวะที่จะต้องมัดปู ให้เรามัดเสารวมไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามันจะทำให้ตัวตะกร้าของเราเนี่ย ตึงนะคะ มันจะตึง มันจะแน่นสวยนะคะ จะทำให้ตัวตะกร้าไม่หย่อน ตัวนี้เราก็จะพันลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มตัวตะกร้านะคะ ก็จะพันตัวหนอนสี่ขานะคะ พอเราพันตัวหนอนเสร็จแล้ว เราก็จะมัดปูต่อ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือใครจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะคะ กับทางช่องของเรานะคะ By Veerawan Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ